สวัสดีครับพอกับบ่าวหนอมกินแซ่บอีกเช่นเคยนะครับพี่น้องอุ้ยพี่น้องเอ้ยวันนี้บ่าวหนอมได้หนึ่งปลานิ่นไข่ครับพี่น้อง ปลาทับทิมครับพี่น้องมันปลานิ่นโอ้ยปลาปลาทับทิมครับ ปลาทับทิมไข่พี่น้องเอ้ยแม่ไข่พูละ แก้วพี่น้องเอ้ยแก้วพริกดิบครับโอ้ย ขัดอีเลียมือนี่ โอ้ยหอมพี่น้องเอ้ย หนึ่งปลาทับทิมครับ หนึ่งไส้ ผักหลายแนวพี่น้องโอ้ข้าวเหนียว อืม ข้าวเหนียวติดบักเง่เลยครับพูละ เฮ้ยมาพี่น้องไหม หิวข้าว <laughs> เออถ้วยแก้วนี่ละก้อนนะ พี่น้องเอ้ย โอ้ยคักพอดีพูละ เห็นบ่พี่น้อง ถ้วยแก้ว แก้วบีบๆครับอืมอ่ะ อืม อืม โอ้โหโห ไข่ปลาครับพี่น้อง โอ้ย อืม ตัวตัว อืม ปลาเสียบ อืมตัวแก้วเนี่ย มึงเนี่ย ถ้วยแก้วพี่น้อง อืม อืม น่ะ สอนตกพี่น้องเลย เอ้ย หอมมันนี่ หนึ่งเสียบนี่ครับเนี่ย อืม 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 ของเสียบพี่น้องเลย ข้าวเหนียวตุ๋ยเกี๊ยวพริกดิบ อ๋อ โอ้ย ป๊าบ โอ้โห โอ้ยเกี๊ยว สอนเกี๊ยวพี่น้องเลยเอาละ เกี๊ยวพริกดิบพี่น้อง โอ้หอนหอนหอนเขาก็หอนแล้ว มาพี่น้องไหม อืม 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 ไข่ปลาพี่น้อง อืม ตุ๋ยเกี๊ยวสิโลเนาะ อืม ปาด เบิดตอนนั้นพี่น้องเลย ของแซ่บก็ที่สุดก็หนึ่งปลาเนี่ยครับ <laughs> เกี๊ยวคำเกี๊ยวพี่น้องเลย อืม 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 สุดยอด คุยแก้วพี่น้อง คุยเอารส อืม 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 เฮ้ย คักเลยดิ อืม โอ้ แซ่บคักหน่อย อืมเจียวเนี่ย พระเอกเลย ไข่ปลากระแสบพี่น้อง ตัวจริงเนาะ อืม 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 คุยแก้วพี่ดีพี่น้องเลย คักอีหลีว่ะ อืม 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 โอ้ ปาดก็เจ้าพี่น้อย ไข่ปู ไข่ปลาพี่น้อง อืม โอ้ เหี่ยวแตกแล้วพี่น้องเอ้ย ปาดของเสียบ อืม อืม คุยนี่ที่รถ มาพี่น้องมา โอ้ย ไป ขาแก่คำนี่ เอา สำนีสักคน คักเลยพี่น้อง อืม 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 โอ้โห อืมถึงหอมเสียบอย่างไร โอ้เนื้อเนื้อปลาไม่ได้กินหรอกครับ กินแต่ไข่ กินแต่ไข่กับผักกับแก้วนี่ก็คักแล้ว อืมพี่น้อง โอ้ นี่อะไร ปาด อืม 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 ว้า คักแน่พี่น้องเลย ถึงไห้ถึงกินพี่น้องเลยแซ่บคัก ปลาแก้วไหม อืม เอาเนี่ย เอ้ยผัก อืม นี่สิล่ะ เอา อุ่น อืม อืม เลียหอดมือพี่น้องเลย เลียหอดมือแหลบๆเลย <laughs> แซ่บคัก อืม ตัว คักเลย เฮ้ยพี่น้อง มาพี่น้องมา โอ้ของเขา ผู้สั้นปุ่นละ เออ อืม อืม แซ่บคัก เอื้อนหาพ่อหาแม่เลยครับ <laughs> โอ้แก้วถ้วยหนึ่งอย่ามันเบิด มันเบานอมหิวเขาคือมันใส่ผงชูรสหลายพี่น้อย <laughs> อืม เนื้อปลาไม่ได้กินดอกกินแต่ไข่กับคักละมือนี่ โอ้ยครับนี่ พี่น้อย อืม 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 เดี๋ยวคำก่อน เอาไว้นะครับ จุกครับเนี่ยโอ้ยเสียบครับ อืม พี่น้องเลย พี่น้องไหม ไข่ก่อน ไข่ใส่ก่อน ปูเนี่ยครับโอ้ยสั่นสั่นสั่น พี่น้องไหม อืม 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 ยาวแท้ <coughs> ต้นหอมเย่ครับพี่น้อง